สวัสดีค่ะ วันนี้ละครออนไลน์มาเล่าละครเรื่อง คดีรักข้ามภพ ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัส เวลา 20:15 น.ตอนแรกวันพฤหัสที่ 12 พฤศจิกายนนี้ทางช่องวัน 31 คดีรักข้ามภพเป็นเรื่องราวของเขมชาติ นายตำรวจหนุ่มที่ตามสืบคดีการตายของเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง ซึ่งระหว่างที่เขมชาติสะกดรอยตามพิชยา แม่ครัวของหวานประจำร้านที่กำลังหนี เพราะตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด ทำให้ทั้งคู่ได้ย้อนเวลากลับไปในปีพุทธศักราช 2456 นายตำรวจอย่างเขมชาติจึงต้องจำยอมสงบศึกชั่วคราวกับพิชยา และช่วยกันคิดหาหนทางกลับยุคปัจจุบัน แต่กลับมีเหตุบังเอิญทำให้ทั้งคู่ต้องเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมของตระกูลคหบดีที่มั่งคั่งในสมัยนั้น งานนี้ตำรวจมือดีจากโลกอนาคต จึงต้องออกโรงไขคดี โดยมีพิชยาเป็นคู่หูคอยช่วยสืบ แต่ภารกิจในครั้งนี้กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด เมื่อเกิดเหตุการณ์วุ่นวายมากมาย จนนำไปสู่คดีการตายของใครอีกหลายๆคน เขมชาติกับพิชยาจะไขคดีครั้งนี้ได้สำเร็จหรือไม่ รวมข้ามภพค้นหาคำตอบของปริศนาไปด้วยกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะคะ